ผมจะกล่าวหาเลยว่า
เชิญ เดี๋ยวนะท่านมีผู้ประท้วงก่อน
อะไร สุเทพเหรอ
ครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอเอาเอาเชิญได้
เชิญท่านสุเทพครับ
เทพเทือก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอประท้วง ท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ ท่านกล่าวคำเท็จ ในสภา ที่ท่านบอกว่า คดี เก้าสิบแปด ศพ ดี เอส ไอ ได้สั่งฟ้อง และอัยการก็ได้สั่งฟ้องแล้ว ท่านโกหกครับ อาจจะยังไม่ถึงเวลาเย็นท่านเลยฟั่นเฟือนไป แต่ผมอยากจะเรียนว่าท่านพูดไม่จริง ขณะนี้ ดี เอส ไอ ได้มีคำสั่ง สั่งฟ้องจริง แต่กระบวนการในอัยการยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องแต่อย่างใดทั้งสิ้น เพราะงั้นผมขอให้ท่านประธานได้ตักเตือนให้เขาแก้คำพูดตรงนี้ด้วยครับ
คือ นะเชิญท่านนั่งลงก่อน
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวนะคือท่านอย่างนี้ครับ
ท่านประธานฟังผมไม่ละเอียด
เดี๋ยวนะ คือ
ไอ้อย่ามาเก็บประเด็นเล็กๆน้อยๆไร้สาระ
ท่านจะ คือคือไม่ได้ท่านเฉลิมอะคืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมผมจะให้ท่านพูดคืออย่างนี้ครับ
ฮะ
ประเด็นของท่านวัชระอภิปรายเนี่ย
ครับ
นะพาดพิงถึงท่านในฐานะท่านเป็นประธาน
ครับ
นะครับแล้วท่านก็ไปบอกว่าประธานนี่ มีส่วนในการที่จะ กำหนดให้คดีอะไรเป็นพิเศษไม่พิเศษท่านก็ใช้สิทธิ์ออกมาแล้วนะครับบอกว่าท่านคนเดียวท่านไม่สามารถชี้ได้หรอกมันเป็นรูปคณะกรรมการนะครับแล้วก็ไม่มีใครสั่ง คณะกรรมการนี้ได้ท่านก็ชี้แจงประเด็นนี้ไปแล้ว
ครับ
มันน่าจะจบแล้วนะครับ ประเด็นต่อมาที่ท่านก็ยกตัวอย่าง ไอ้เก้าสิบกว่าศพที่ว่านี่นะครับ
เก้าสิบแปดฮะ
เก้าสิบแปดศพขณะนี้ ประธานเองก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องมันอยู่ที่ไหนนะรู้แต่ว่าที่ศาลเขาชี้ขาดออกมาว่าเป็นคดีที่ตายจากการผิดปกติ นะส่วนกระบวนการยุติธรรมจะดำเนินการไปแค่ไหนเพียงใดแล้วก็ท่านสุเทพก็ประท้วงขึ้นมาว่าไอ้เท็จไม่เท็จเนี่ยประธานไม่รู้ด้วยหรอกว่าอันไหนจริงไม่จริงในขณะนี้นะครับ
รู้สิครับท่านประธาน
ฉะนั้น ผมก็จะ
ท่านรู้สิครับ
ฟังนิดหนึ่งครับเพราะว่าจะเดินไปได้นะครับ
เดี๋ยวท่านประธานฟังให้ผมละเอียด
ก็ก็ใช่ผมก็จะให้ท่านเนี่ยพูด
อ้าวเปล่า ถ้าจะเกรงใจกันอย่างนี้ประชาธิปัตย์ก็อย่ามาลุกล้ำ ก็พูดกรรมาธิการวาระสองไปดิ
คือคืออย่างนี้ครับ
ทำไมผมจะไม่รู้
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าพอท่านพูดไปท่านสุเทพก็ขอใช้สิทธิ์ประท้วง
แต่ผมไม่ได้ห้ามนะฮะ
พอพอประท้วงเสร็จก็ท่านก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ประท้วงท่านก็บอกว่า กล่าวหาว่าท่านเนี่ยพูดไม่เป็นตรงความจริงผมก็จะให้ท่านเนี่ยได้พูดนะครับก็เท่านั้นเอง
ท่านฟังผม
นะครับเอาเฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับประเด็นอื่นท่านชี้แจงหมดแล้วนะครับ
ประเด็นเดียวครับประเด็นเดียว
เชิญนะ เดี๋ยวท่านสุเทพนั่งก่อนครับ
เมื่อผมมารับตำแหน่ง
ครับครับนั่งก่อนฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านพูดต่อ
คดีเก้าสิบแปดศพไม่มีการชันสูตรพลิกศพ สมัยนั้นรัฐบาลประชาธิปัตย์ เอาสำนวนไปเก็บเฉยๆโดยเจ้าหน้าที่เก็บ ผมเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย ผมรู้สิครับ
คือคืออย่างนี้มันมันจะไปยาวแล้วครับผมว่า นะ นะผมขอความกรุณาเถอะครับว่าประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า
ไม่ใช่แล้วประธานเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง เอาเรื่องมาเก็บ
คือคือท่านเรื่องเก็บเดี๋ยวก็ท่านสุเทพต้องใช้สิทธิ์อีกเพราะท่านบริหารในขนาดนั้น
เอา ใช้ไปเลย
มันจะเสียเวลาครับ
แล้วผมตั้งพนักงานสอบสวนเพิ่มห้าสิบสี่คน ไต่สวนชันสูตรพลิกศพ ไม่อย่างนั้น ดี เอส ไอ จะกล่าวหาไม่ได้
ครับเอาเท่านี้ก็พอแล้วครับครับ
เอาเดี๋ยวสิ ท่านประธานไม่ต้องไปเกรงใจกันพอกล่าวหาเสร็จ ดี เอส ไอ เนี่ย ก็ฟ้อง ขณะเนี้ยเรื่องอยู่ที่ อัยการ ผมรู้มาภายใน ว่าเขาฟ้องแล้ว ส่วนพวกท่านเนี่ยจะบอกไม่ฟ้องก็เรื่องของท่าน
ครับ
แล้วผมผิดแล้วฮะ
ครับไม่ผิดหรอกครับเชิญพอแล้วครับนั่งลงได้ครับ
เอาแล้วแล้วท่านประธานมาเดิมพันกัน
ครับ
คดีนี้เขาฟ้องแล้วฮะแต่เขายังเก็บไว้ขอบคุณครับ
ครับ อาเชิญท่านสุเทพฮะ ใจเย็นครับทีละท่าน
ไม่เป็นไรครับท่านประธานฮะผมสุเทพ
ผู้ใหญ่คุยกันก็ฟังท่านหน่อย
ผมสุเทพ เทือกสุบรรณครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่จริงผมขอให้ท่านประธานสั่งให้เขาแก้ไขคำพูดที่ไม่ถูกต้อง แต่ว่าเมื่อท่านประธานไม่สั่งก็เป็นอำนาจของท่านประธาน ผมเพียงแต่ต้องปกป้อง ความจริง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ได้กล่าว คำโกหกในสภา คือพูดเรื่องที่ไม่จริง ไม่จริงประการแรกก็คือว่า ที่มายืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอัยการ สั่งฟ้อง คดีผู้เสียชีวิตซึ่งมีท่านอภิสิทธิ์และผม เป็นผู้ต้องหา ไม่จริงครับ นอน เพราะว่า เมื่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีความเห็นสั่งฟ้องคดีนี้ไป เรื่องไปถึงอัยการ อัยการก็ยัง ไม่ได้ มีคำสั่ง ให้ฟ้องคดีนี้แต่ประการใด อัยการนัดผม และท่านอภิสิทธิ์ครั้งแรก ก็ให้คำตอบว่ายังพิจารณาไม่เสร็จ และเลื่อนการนัดไปเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนนี้ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีการสั่งฟ้องโดยอัยการ การที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกมาบอกว่าท่านรู้ล่วงหน้าท่านรู้เป็นการภายใน ยิ่งทำให้ผมเคลือบแคลงว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้เข้าไปเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมโดยที่ตัวเองไม่มีหน้าที่ได้อย่างไร หรือว่าไปแอบสั่งอัยการเอาไว้
คือ
ซึ่งผมจะได้ดำเนินคดีต่อ
ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
หมดแล้วฮะประเด็น
เพราะไม่ไม่พอฮะ
อันไหนนะครับ
เพราะว่าท่านประธานปล่อยให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดมาก และพูดเรื่องที่ไม่จริง
คือคือ
ผมพูดเรื่องจริงต้องไม่มีวันพอ ผมต้องพูดให้จบ ผมจะกราบเรียนกับท่านประธานว่าการดำเนินการของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ดำเนินการ ในการสั่งฟ้องท่านอภิสิทธิ์และผมนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และผมจะไม่ลงรายละเอียดแต่ผมจะเรียนกับท่านประธานว่าทั้งหมดนี่คือเอกสารหลักฐานและผมได้ยื่น หนังสือต่อปปชนะครับและผมได้ดำเนินคดี กับนายธาริศเพ็งดิตและพนักงานพนักงานสอบสวนที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมตั้งขึ้นสอบสวนคดีนี้ ตอนนี้คดีนี้ศาลรับฟ้องแล้ว นะครับกำลังดำเนินคดีกันอยู่ในศาลครับเพราะฉะนั้นผมเรียนให้ทราบว่าการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง ที่เป็นการลุแก่อำนาจนี้ในที่สุดก็จะต้องไปพิจารณากันที่ศาลสถิตยุติธรรมครับ
ครับ ต่อไปนะครับท่าน เดี๋ยวนะทีละทีละท่านผู้นำนั่งก่อนนะเดี๋ยวเอาทีละฝ่ายก่อน <laughs> คือเอาเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านที่จริงผมฟังดูท่านก็บอกว่า ดี เอส ไอ ส่งไปที่อัยการแล้วก็เท่านั้นเอง เชิญนะ เชิญนะท่าน
ถ้านักการเมืองคนไหน
เอา ถ้าถ้าโต้เถียงกันผมจะไม่อนุญาตนะครับ
เดี๋ยวที่ครับ ท่านประธานต้องฟัง ถ้านักการเมืองคนไหน ไปสั่งให้ ดี เอส ไอ สอบสวนคดีนี้ ให้นักการเมืองคนนั้นพรรคการเมืองคนนั้นจงวิบัติ
ครับครับ
เดี๋ยวสิท่านประธานนิดนึงอีกนิดนึง มันไม่ได้ตั้งสมัยผม มันตั้งสมัยประชาธิปัตย์ ที่จะจับเสื้อแดง แล้วมาต่อเนื่องสมัยผม ผมตั้งพนักงานสอบสวนผมไม่ได้ตั้งพนักงานไปสอบสวนคดีเก้าสิบแปดศพแต่มันเอาสำนวนไปเก็บไว้ มันอุบาทฮะคนกลัวมันหมด
ครับครับ ครับพอแล้วครับ
มันต้องพูดเรื่องจริง
ครับ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย
ไอ้คำว่าอุบาทนี่ถอนหน่อยได้ไหมครับ
ท่านประธานนะผมเรียนนิด ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า
เดี๋ยว
พรรคประชาธิปัตย์จะกระทืบใครอะไรใครได้หมดอ่ะ
ครับ
ต้องเลือกคนกระทืบ
ผมว่า
ผมไม่ได้หรอก
ครับครับเอาแล้วนะครับผมว่าพอแล้วครับ นะครับ เอาผู้ประท้วงก่อนนะ
ท่านประธานปล่อยเขาพูดคำหยาบคาย ด่าว่าผมในสภา ท่านต้องให้เขาถอนครับผมไม่อยากพูดออกจากปากผมอีก
ครับ
แต่ว่าท่านประธานได้ยินกับหูก็ท่านประธานต้องสั่งให้ถอนและต้องหยุดครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ
พฤติกรรมอย่างนี้ต้องหยุด
ครับผมไม่อนุญาตนะท่านเฉลิมครับ เอ่อเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพเนี่ยคำว่าอุบาทเนี่ยถอนออกนะครับ นะ
คนตายไม่อุบาทนะท่านประธาน
มันไม่ใช่ครับประเด็นของ ของที่ท่านพูดเนี่ยนะครับ ครับ
ผมถอนได้
ถอนแล้วนะครับเดี๋ยวนะ
แต่คดีนี้เนี่ยผมไม่เคยเป็นประธานสั่ง
ครับ
คนที่ตั้งให้ดีเอสไอสอบคือพรรคประชาธิปัตย์
ครับเอาละครับพอแล้วครับ
เทพเนี่ยชอบดูหมิ่นดูแคลนผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต่อล้อต่อเถียงกันไม่จบนะขอความร่วมมือนะครับ